มาเชียงใหม่นะฮะหมูทอดดึกดำบรรพ์และพาภรรยามาโดบหน่อย เอามาเริ่มเลย โอ้โห เมนู ไม่พลาดเลยบำรุงเด็กน้อยบำรุงเด็กน้อยใช่บำรุงเด็กน้อยหน่อยที่รักอ้าวมา
มาถึงต้องโดนแล้ว
ใส่แล้วหนึ่งตอนหนึ่งตอนกินไปอร่อยไหมที่รัก อร่อยเนาะนี่แต่ชิมนี่สิแกงผักเสี้ยวเนี่ย มีเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นนะโหดูควันขึ้นเลย
แต่นี้ไม่น่าหนาวแล้วนะถ้าควันขนาดนี้
อันนี้น่าจะร้อนแหละไม่น่าหนาว
หนาว อันนี้ไม่หนาวแล้ว
น่าจะร้อนน่าดูเลย อ้าวตักลงไป ค่อยๆนะที่รักระวังร้อนนะ ซด ฮึบ อร่อยเนาะ
อร่อยมากมันไม่ได้เผ็ดมากนะสีมันดูเผ็ดแต่มันไม่เผ็ด
ใช่ โอ้โหวันนี้ให้วดีรีวิวหน่อยโอ้แคบหมูกรอบๆกรุบกับน้ำพริกหนุ่มนะฮะ ของโปรดของวดี
ใช่
อ้าวอ้ำ อร่อยเนาะ
แคบหมูมันกรอบแต่มันไม่แข็ง
กรอบฟูมากเลยอ่ะ
กรอบฟูกรอบฟู
สุดยอด
ร้านเขาชื่อหมูทอดดึกดำบรรพ์นะต้องกินของทอดนะคะ
ใช่ฮะมาอันนี้3ชั้นทอดกรอบๆเลยแบบ
สามชั้นคือจานนี้นะนี่
ปาดน้ำจิ้มร้านนี้เด็ดจริงๆของทอดแบบสุดๆโห อร่อยมาก จะตามชื่อร้านอันนี้
หมูทอดดึกดำบรรพ์
หมูทอดดึกดำบรรพ์สูตรของร้านเขาฮะ จะบอกว่าโคตรร้อนเลย
เขาเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆนะจ๊ะ
มาจากเตาเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ลุยฮะ
แฟนคลับเจอเราทักทายได้นะคะ
อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในแล้ว ชอบก็ดี
อันนี้หมูแดดเดียวทอดเราสั่งของทอดมาเยอะมาก
ใช่ร้านนี้ของทอดคือ the best นะฮะ
จริง
เลิศมากลุยครับ โอ้โห
มาถึงเชียงใหม่เราต้องกิน
ไส้อั่วฮะ
ไส้อั่วนะคะ
เนี่ย มันกรอบนอกแต่ข้างในมันนุ่มอยู่เลยอ่ะเขาใช้ไฟแบบดีมากไฟร้อนมาก
จริงๆร้านนี้เรามาหาเจอเพราะว่าตอนนั้นน่ะจะกลับอยู่แล้วนะแต่เผอิญว่าดีตื่นมาแล้วใช่ไหมเธอจำได้ไหม บ้านหมุน เลยต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งขึ้นเครื่องไม่ได้
ใช่ได้มาเจอร้านนี้
ก็เลยได้มาชิมร้านนี้แล้วกลับมาเชียงใหม่อีกทีต้องกิน
ใช่ฮะ
โอ้เธอกินหมดถ้วยเลยเหรอ
แคบหมูไส้อั่วนะฮะอันนี้ the best เหมือนกันลุยครับ กรอบนุ่มฟูมากออกมันปูนะฮะ
อืม
ต้องเอาปาดไปแบบนี้
ปาดเลยปาดเลย
ปาดไป มันเนียนมันนุ่มมันแบบมันอร่อย อย่างเลิศ ร้านนี้ห้ามพลาด ผักเสี้ยวนะฮะที่วดีกินเมื่อสักครู่
มันนุ่มมากเลยนะ
ดีเฉพาะหน้าหนาว กินทั้งชามแล้วเราเอามาลุยฮะ
กินทั้งชามอยู่แล้ว
มันนุ่มมันหอมเป็นเมนูที่ไม่มีในเมนู
มันนุ่มจริง
เนี่ย
ใช่เป็นเมนูเฉพาะฤดูกาลนะคะ
อันนี้เป็นเมนูที่ไม่มีในเมนูนะฮะเฉพาะฤดูนี้เท่านั้นผักเสี้ยวมา ลุยครับ หมูทอดดึกดำบรรพ์นะครับสุดยอดจริงโคตรเฉียบเลิศ